อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 คู่หูมหาปลัย เปิดสถิติ จอห์นนี่ อีแวน และแฮร์รี่ แม็คไกวร์ผลงานเป็นเช่นไร การเซ็นสัญญาจอห์นนี่ อีแวนกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง เชื่อได้ว่าเอริก เทนฮากมองกองหลังมากประสบการณ์รายนี้เป็นเพียงแค่แบ็กอัพที่คอยลงสนามยามคับขันเท่านั้น แต่ใครจะไปคิดว่าสถานการณ์ดังกล่าวนั้นมันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ จากการบาดเจ็บของวิกตอร์ เดเดเลฟทำให้เอริก เทนฮากไม่มีทางเลือก นอกจากส่งจอห์นนี่ อีแวนแนวรับประสบการณ์สูงที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีกมากกว่า 300 นัด ไปคุมแผงหลังร่วมกับแฮร์รี่ แม็คไกวร์ในช่วงท้ายเกม ซึ่งการลงสนามของอีแวนมันส่งผลให้เขากลับมาเล่นร่วมกับแม็คไกวร์อีกครั้งในรอบ 5 ปี ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ลงเล่นร่วมกันเกิดขึ้นมาปี 2019 กับเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก่อนที่จอห์นนี่ อีแวนกับแฮร์รี่ แม็คไกวร์จะได้ลงเล่นร่วมกันในสีเสื้อแมนยูไนเต็ด ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ลงเล่นร่วมกันมาแล้วกี่ครั้ง และมีผลงานเป็นเช่นไร ไปติดตามกันครับ เปิดสถิติอีแวนและแม็คไกวร์เล่นคู่กันมีผลงานเป็นยังไง อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยลงเล่นร่วมกันมาแล้วครั้งหนึ่ง สมัยที่ค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ ครั้งนั้นแม็คไกวร์คือกองหลังระดับท็อปของลีก โชว์ฟอร์มได้ดีในศึกฟุตบอลโลก 2018 จนทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายทีมในพรีเมียร์ลีก ขณะที่อีแวนเพิ่งย้ายมาอยู่ภายใต้ชายคา King Power Stadium เป็นครั้งแรก ในฤดูกาล 2018-2019 หลังไม่อาจช่วยให้เวสต์บรอมวิชรอดพ้นจากการตกชั้นได้สำเร็จ เกมแรกที่ทั้งคู่ลงเล่นร่วมกัน เกิดขึ้นในนัดที่ 2 ของฤดูกาล 2018-2019 ที่เจอกับวูฟแฮมป์ตัน วันนั้นทั้งอีแวนและแม็คไกวร์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและอยู่ในสนามครบ 90 นาที มีส่วนสำคัญอย่างมากในการพาทีมคว้าชัยชนะและเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดแรกของฤดูกาล หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีโอกาสได้ลงเล่นร่วมกันอยู่บ้างประปรายแต่ไม่บ่อยนัก โดยส่วนใหญ่แล้วแม็คไกวร์จะเป็นฝ่ายได้ลงตัวจริง ขณะที่อีแวนจะเป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้น กระทั่งปลายเดือนมกราคมปี 2019 เป็นต้นมา ดูเหมือนว่าอีแวนจะมัดใจเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือณเวลานั้นได้สำเร็จ หลังกลับมายึดตัวจริงได้อีกครั้ง และลงเล่นในตำแหน่งกองหลังร่วมกับแม็คไกวร์เป็นเวลา 8 เกมติดต่อกัน อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาดังกล่าว ก็จัดว่าเป็นช่วงที่ย่ำแย่ที่สุดในฤดูกาลของเลสเตอร์เลยก็ว่าได้ เพราะนับตั้งแต่ทั้งคู่ได้กลับมาจับมือเล่นร่วมกันอีกครั้ง ปรากฏว่าเลสเตอร์เก็บ 3 แต้มได้เพียง 3 เกมเท่านั้น และแพ้ไปถึง 4 เกมเลยทีเดียว หลังจากชนะเบอร์สลีย์ 2-1 ในเกมนัดที่ 31 ของฤดูกาลทั้งคู่ก็ไม่ได้ลงเล่นร่วมกันพักหนึ่ง เนื่องจากแม็คไกวร์ถูกแบน ก่อนที่ในโค้งสุดท้ายของฤดูกาลทั้งอีแวนและแม็คไกวร์จะกลับมาลงเล่นร่วมกันอีกครั้งตั้งแต่เกมที่ 35 ไปจนกระทั่งจบฤดูกาล โดยเกมสุดท้ายของฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ทั้งคู่ช่วยให้เลสเตอร์เปิดบ้านยันเสมอเชลซี 0-0 พร้อมกับจบฤดูกาลในอันดับ 9 ของตาราง เบ็ดเสร็จแล้วณตอนนั้นทั้งอีแวนและแม็คไกวร์ลงเล่นร่วมกันในพรีเมียร์ลีกไปทั้งสิ้น 17 เกม คิดเป็น 1,360 นาที มีสถิติชนะและแพ้อย่างละ 7 เสมอไป 3 เก็บคลีนชีทได้ 4 ครั้งและเสียไปทั้งสิ้น 20 ประตู เบน ฟอสเตอร์อดีตผู้รักษาประตูแมนยูระบุเจดอน ซานโชคงหมดอนาคตกับสโมสรสำหรับสิ่งที่เขาออกมาพูดว่าหากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยังเป็นผู้จัดการทีมอยู่ แข้งชาวอังกฤษไม่มีชื่ออยู่ในทีมเกมที่บุกไปพ่ายอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนเอริก เทนฮากชี้แจงว่าเป็นเพราะผลงานในช่วงซ้อมไม่เป็นไปตามมาตรฐาน อย่างไรก็ตามซานโชออกมาโพสต์ทางโซเชียลมีเดียตอบโต้ว่าไม่จริง ซึ่งฟอสเตอร์บอกว่าหากตอนนี้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมปีศาจแดงอยู่ เจดอน ซานโชคงหมดอนาคตกับทีมแน่นอน มันบ้าไปแล้ว ถ้าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ และเจดอน ซานโชทำแบบนี้แล้วก็ เขาจะไม่มีทางได้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกเลย เขาจะไม่มีวันได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้อีก เขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ซ้อม มันจบแล้วเพื่อน ผมเข้าใจ เมื่อนักเตะพูดว่าใช่ฉันจะทำแบบเดียวกันนั่นมันเยี่ยมมาก คุณได้รับอนุญาตให้ทำแบบนั้นได้ถ้าคุณต้องการจริงๆ แต่มันไม่ช่วยอะไร มันน่ารังเกียจ ปฏิกิริยา อารมณ์ความรู้สึกไม่ให้ความเคารพ มันกลายเป็นข่าวใหญ่ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจดอน ซานโช เทนฮากเสียการควบคุมในห้องแต่งตัวหรือไม่ ซานโชบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับการซ้อม เขาบอกว่าเขาประยุกต์ตัวเองได้ดีมากในการซ้อม นั่นเยี่ยมมาก คุณควรจะฝึกฝนตัวเองในทุกสัปดาห์ นั่นคือขั้นต่ำที่สุด